ครับผมโดยทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์นะครับหัวหน้าพรรคนั้นมีการมอบหมายให้ทีมทนายร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าการเลือกตั้งนั้นขัดกับรัฐธรรมนูญในมาตรา หกสิบแปด ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองนั้นยังคงเข้าทำงานที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมตามปกติครับ ความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันนี้เตรียมจะเดินทางเข้ามาปฏิบัติภารกิจที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมถนนแจ้งวัฒนะตามปกติ แม้ว่าเมื่อวานในเมื่อวานนี้นะครับจะมีการปิดล้อมของม็อบประชาธิปัตย์นำโดยนายพุทธิพงษ์ปุณกันนายชุมพลจุลไสย ด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อ้างเหตุผลในการส่งทีมกฎหมายยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด เพราะมีความพยายามแสวงหาอำนาจและให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่ใช่วิธีทางของรัฐธรรมนูญหรือไม่ โดยนายอภิสิทธิ์นั้นพยายามกล่าวหาว่ารัฐบาลพยายามจัดการเลือกตั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมเพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ทักท้วงแล้วแต่รัฐบาลกลับไม่สนใจ นอกจากนี้จะยื่นเอาผิดนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติด้วย ทั้งนี้ก็อ้างนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเคยมีคำวินิจฉัยเรื่องของการเลื่อนการเลือกตั้งว่าสามารถทำได้ โดยการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด